ครับวันนี้เราก็ ทำจะมาทำคลิปรีวิวการปรับสภาพดินแล้วก็การเตรียมดินสำหรับทำเมล่อนนะครับ อันนี้เราก็ทำโรงเรือนเสร็จแล้วก็ถากหญ้านะครับ ก่อนที่เราจะทำการปรุงดินเราต้องรู้ว่าสภาพดินปัจจุบันเราเป็นยังไงครับ อันนี้นี้เรา มาวัดค่า พี เอช นะครับว่ามีความเป็นกรดหรือเป็นด่างกันนะครับ ในการปลูกเมล่อนที่ผมปลูกเนี่ย ที่อัพคลิปไปเรื่อยๆก็ผมปลูกในระบบ Substrate ก็คือเป็นวัสดุปลูกทั้งหมดนะครับ ที่ผมปลูกไป เป็นขุยมะพร้าวไม่เคยปลูกลงดินเพียวๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นรอบแรกที่ผมทดลองทำปลูกลงดินนะครับ ก็ผลจะเป็นไงยังไม่รู้อันดับแรกเราก็มา ทด ปรับดินกันก่อนนะครับ ทีนี้ก็เป็นจุดแรกที่ผมจะวัดค่า พี เอช ครับ จุดแรกมาได้ค่าประมาณนี้ครับ ก็เสียบไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เอ้ย สิบห้า วินาทีนะครับ เพื่อให้ค่ามันนิ่งที่สุด อันนี้จุดแรกก็ได้มาครับ พี เอช อยู่ที่ ห้า นะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นกรดครับ อันนี้ไปจุดที่สองครับ จุดที่สองก็ได้ห้าเหมือนกัน อันนี้มาจุดที่สามครับ ผมก็สุ่มไปเรื่อยๆ จุดที่สามก็ได้ได้ห้านะครับ ก็คือสรุปได้ว่าเป็นเป็นห้าทั้งนั้นเลยดินเป็นกรด เป็นกรดทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็สุ่มๆวัดดูสามจุด ก็เดิมทีจุดนี้มันเป็นที่รกร้างครับ ก็เป็นกรด อันนี้เราก็มาเริ่มการปรับสภาพดินแล้ว วัสดุที่ใช้รอบแรกก็จะเป็นปูนขาวเลยนะครับ ก็จะโรยทั้งหว่านแบบทั้งหมดเลยนะครับ หว่านให้ทั่วทั้งหมดเลย ตอนตอนแรกโรงเรือนมันจะยังชื้นมากกว่านี้นะครับ ก็ พยายามโรยในตอนที่มันดินมันยังชื้นๆนะครับ มันจะปรับสภาพจะพรวนดินจะได้ง่ายกว่านะครับ ก็รอบแรกผมจะหว่านทั้งหมดก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวในแล้วก็ในรอบสองอ่ะ ผมจะโรยเน้นในตรงร่องที่เราจะปลูกอีกทีหนึ่ง จะเป็นพวกการ ใส่พวกปุ๋ยอะไรต่างๆอีกทีนะครับ ในลักษณะนั้นอีกอีกทีหนึ่งในแต่ละร่อง จะไปเน้นอีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวรอบแรกเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็อันนี้เราก็หว่าน หว่านทั่วแล้วนะครับสำหรับรอบแรก ก็ในการ โรยปูนขาว เพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็ปรับ พี เอช นะใน ตรงชายมุ้งเนี่ยเราก็โรยด้วยนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อให้ให้ทั่วๆกัน รอบ โดยรอบๆโรงเรือนด้านนอกด้วยเหมือนกันนะครับ ในดินเนี่ยตรงจุดนี้เป็นพื้นที่รกร้างนะมันก็จะมีพวกเชื้อโรคพวกไข่แมลงต่างๆด้วยนะครับ ก็ทำการ โรยแบบเน้นๆไปเลยตรงนี้ อันตรงนี้เราก็จะปล่อยตากแดดด้วยนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อโรคไป ในด้านท้ายเพื่อเป็นพื้นเตี้ยผมจะเอาดินเข้ามาถมด้านท้ายหน่อยหนึ่ง แล้วก็ ร่องริม ก็จะมีการโรยเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ทิ้งตากแดดอีกที เดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มในตรงโรยเน้นๆพลิกดินในไอ้ตรงแต่ละร่องอีกทีครับแล้วก็จะทำการพรวนดิน อาจจะเป็นสารแคลเซียมต่างๆอะไรในดินนะครับ แล้วก็เพิ่มปุ๋ยหมัก ถ้าเกิดดินมันแห้งไปอ่ะแล้วก็จะมีพรมน้ำเพิ่มไปนะครับ นี่ครับ ในตอนนี้หลังจากที่ผม ตากตากดินฆ่าเชื้อโรคไปแล้วนะครับ ก็สภาพดินมันก็แห้งนะครับ ก็ก่อนที่จะทำการปรับ ดินต่อไปก็จะรดน้ำเพิ่มความชื้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มาต่อที่การปรับสภาพของแต่ละร่องนะครับ ในปรับเน้นๆในแต่ละร่องเลย ก็ในวัสดุนี้ผมจะใช้สารปรับ พี เอช ต่างๆเนี่ยโรยเน้นในส่วนของร่องที่เรายกขึ้นมานะครับ ที่ยกมาจะเป็น ในการปลูกเมล่อนในแต่ละแถว ที่สารที่ใช้จะใช้เป็น พี เอช สิบสอง จริงๆผม เริ่มแรกผมจะซื้อเป็นโคโลไมต์นะครับ แต่ละแวกนี้ผมมันหาซื้อยากครับ มันไม่มี ก็เลยไปเอาเป็นตัว พี เอช สิบสอง ของทีเบนะครับ ก็จะมีพวกแคลเซียมแมกนีเซียมผสมอยู่ด้านในเหมือนกัน ซึ่งก็ใช้ได้ครับ ลองจะซูมให้ดูครับว่าอัตราการใช้ส่วนประกอบมันมีอะไรบ้าง ก็จะมีแคลเซียมด้านใน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราส่วนการใช้ในแต่ละอย่างนะครับ เดี๋ยวให้ดูแต่ชัดๆ ถ้าเกิด พี เอช อยู่ระหว่าง สี่ถึงห้า เนี่ย ก็ใช้อัตราส่วนที่ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลต่อไร่นะครับ ถ้าเกิดต่ำกว่าสี่เนี่ย ดินเป็นกรดจัด ก็อาจจะใช้ ห้าร้อยถึงหนึ่ง ตันต่อไร่เลยนะครับ ที่เขาแนะนำไว้ อันนี้เราอยู่ในส่วนส่วนแรกไม่ได้เป็นกรดจัดขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ สามร้อยถึงห้าร้อย ต่อไร่นะครับ ถ้ามาคำนวณในโรงเรือนนี้ก็ หกสิบ ตารางเมตรก็ ไม่กี่สิบกิโลนะครับ ประมาณครึ่งค่อนกระสอบของอันนี้ก็พอ ก็ใช้ประมาณ สิบ กว่าถึง ยี่สิบ กิโลนะครับ โรยๆไป อันนี้เป็นกะคร่าวๆเราไม่ต้องเป๊ะนะครับ ก็ โรยตรงนี้เสร็จแล้วก็จะทำการพรวนดินรอบๆของแต่ละแถว ตีให้มันละเอียดเลยนะครับ จะตีให้มันละเอียดแล้วก็พรวนดินไป ส่วนใครที่หาซื้อตัวซื้อตัวนี้ไม่ได้นะครับ ซื้อไดโนไมต์ไม่ได้ก็อาจจะใช้เป็น เป็นปูน ปูนเปลือกเปลือกหอยนะครับ แล้วก็ จริงๆ ตัวนั้นผมก็จะหาซื้อเหมือนกัน แต่มันหาซื้อยากเหมือนกัน หาซื้อได้ในเน็ตครับ แต่มันค่าส่งอ่ะมันแพงมาก ก็เลยจะไม่คุ้มมัน ก็เลยซื้อตัวเป็นตัวนี้ หรือใครที่หาตัวนั้นไม่ได้อีกก็เป็นปูนขาวแบบเดิมแล้วครับ ที่ใช้ไปนะ ก็หาซื้อได้ง่ายแน่นอน สารต่างๆที่มันประกอบก็อาจจะน้อยลงไปหน่อยครับ แต่มันก็ดีสุดที่ใช้ละ อันนี้เรามาดูส่วน ตัวเนื้อ เนื้อเนี่ยครับ ว่ามันเป็นยังไง ก็ลักษณะก็สีมันจะคล้ายๆปูนซีเมนต์นะครับ เทาๆน้ำตาลนิดๆนะฮะลักษณะนี้ ก็มาโรยเลยนะครับ โรยเน้นในแต่ละร่องครับ อันนี้เราก็โรยเสร็จเรียบร้อยนะครับ เน้นในแต่ละร่องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะทำการตีแล้วก็พรวนดินให้มันร่วนให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการยกร่องขึ้นมาให้เป็นรูปเป็นร่างให้มันสวยที อันนี้ก็ พรวนดินเรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังแต่ยังไม่ได้โกยให้มันสวยๆหน่อย อันนี้พรวนให้มันเข้าๆกันก่อน นี่นะครับ ก็ จะทำการเดี๋ยวเราจะทำการใส่ปุ๋ยหมักไปอีกทีนะครับ แล้วเราค่อยทำการ แต่งร่องอีกที เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูว่าค่าที่เรา ปรุงไปอ่ะ มันจะได้ค่า พี เอช เท่าไหร่ อันนี้ทิ้งให้มันทิ้งให้มันได้ที่ก่อนนะครับ อันนี้ทิ้งข้ามคืนนะครับ แล้วค่อยมาสุ่มวัดกันดูนะครับ อันนี้จุดแรก จุดแรกได้ที่ หกจุดศูนย์ นะครับ เอาไปจุดต่อไปครับ จุดที่สอง อันนี้ก็ได้หกนะครับ จุดต่อไป จุดนี้ได้ หกจุดห้า นะครับ ก็ประมาณ หก หรือ หกจุดห้า นะครับ โดยเฉลี่ยเฉลี่ย ก็จริงๆอยากจะได้ หก หกจุดห้า ทุกจุดมันก็ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราใช้ใช้ในการปลูกลงดิน ก็ตรงนี้เป็นงานเป็นอันว่า เสร็จขั้นตอนในการปรับสภาพดินแล้วนะครับ ถือว่าใช้ได้โอเคแล้วแหละ ก็เดี๋ยวเรามา ต่อที่ขั้นตอนในการบำรุงในส่วนของธาตุอาหารครับ ก็จะใช้เป็นปุ๋ยหมักไม่พริกกองนะครับ ที่ผมเคยทำเก็บไว้นะครับ ผมจะทำลิงก์รายละเอียดในการทำอยู่ด้านล่างอีกทีนะแปะไว้ให้นะครับ แล้วก็อีกส่วนก็จะเป็นมูลค้างคาวนะครับ เป็นมูล เป็นมูลเบานะครับ ที่สั่งมา ก็มูลเบาก็จะเป็นการ เป็นปุ๋ยที่หมักกะหมักกันแล้วนะครับ เข้มข้น มันจะมีความเข้มข้นสูงนะครับ อัตราส่วนการใช้ก็มูลค้างคาวหนึ่งต่อปุ๋ยหมักเนี่ยสามส่วนนะครับ สองถึงสาม ส่วน เอามาคลุกให้เข้ากันแล้วก็เอาไปโรยในแต่ละแถวนะครับ ก็เอามาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้หนึ่งส่วนแล้วก็ปุ๋ยหมัก สามส่วนนะครับ ก็คลุกๆให้มันเข้ากันเนี่ยนะครับ ก็ในในภาวะใช้จริงอ่ะผมจะทำมากกว่านี้นะครับ อันนี้คือคลุกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ในอัตราส่วนที่ใช้นะครับ แล้วเราก็เอาไปโรยนะครับ อันนี้คือโรยเน้นในแต่แต่ละร่องแต่ละแถวแค่นั้นนะครับ อันนี้โรยเสร็จแล้วก็ทำการพรวนแล้วก็แต่ง แต่งร่องให้เข้าที่เข้าทางนะครับ นี่นะครับ ก็จะเหลือแค่เอาวางระบบน้ำหยดเนี่ย เอามา ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นการ พร้อมพร้อมในการปลูกเมล่อนแล้วนะครับ สำหรับขั้นตอนการแก้ดินเป็นกรด การปรุงดินสำหรับปลูกเมล่อนเนี่ย ก็จบไว้ที่เท่านี้ที่ขั้นตอนนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ